สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด กันดีกว่าฮะ ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายน ก็มีด้วยกัน สี่ คู่เริ่มกันที่น้องใหม่อย่างฟูแล่มครับ ก็แพ้คาบ้านให้กับไอเป็นใหญ่อาร์เซนอลไป ศูนย์สาม โดยที่เกมนี้ทีมเยือนได้ สาม ประตูชัยจากอเล็กซองลากาแซต กาเบรียลครับ นักเตะใหม่มงเข้าไปครับ เปิดตัวได้อย่างงามเลยนะฮะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยอีกลูกของเอเมริก โอบาบิยองนั่นเอง ก็สวยสดงดงามครับสำหรับไอเป็นใหญ่อาร์เซนอล ส่วนคู่ถัดไปคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันไป หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของวินเฟรดซาฮา แชมป์เก่าลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะลีดยูไนเต็ดไป สี่สาม ครับเรียกได้ว่าสุดมันเลยนะฮะในในเกมนี้เพราะว่าลิเวอร์พูลนำแล้วนำเล่าลีดยูไนเต็ดก็ตามแล้วตามเล่านะฮะจนสุดท้ายก็เป็นหงแดงที่คว้าชัยชนะไปได้โดยที่ลิเวอร์พูลเนี่ยได้ สี่ ประตูจาก โมเมดซาร่าครับยิงแฮตทริกตั้งแต่นัดแรกเลย แล้วก็อีกลูกเป็นของเฟอร์กิลวันไดนะฮะส่วนลีดยูไนเต็ดทีมเยือนได้ สาม ประตูจากแจ็คแฮร์ริสันแพทริกแบมฟอร์ด และก็มาเธอร์คลิชนะฮะก็ต้องบอกว่าสุดมันเลยนะเกมนี้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเปิดบ้านแพ้กับนิวคาสเซิลไป ศูนย์สอง โดยที่เกมนี้ทีมเยือนได้ สอง ประตูจากคัลลัมวิลสัน และก็เจฟเฮนดริกนั่นเอง นั่นก็เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้อาร์เซนอลครับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงที่ สาม คะแนน แล้วก็ประตูได้เสียดีสุดที่บวกสามนะฮะตามมาด้วยนิวคาสเซิลอยู่ที่สองฮะมี สาม คะแนน อันดับสามลิเวอร์พูลสาม คะแนน แล้วก็อันดับสี่เป็นคริสตัลพาเลซมี สาม คะแนนเช่นกัน ส่วนโซนท้ายตารางก็ไม่มีแต้มกันหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นลีดยูไนเต็ดน้องใหม่เซาท์แฮมป์ตันเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็ฟูลแลมอีกหนึ่งน้องใหม่เช่นกัน ไว้มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นโมเมดซาร่าของลิเวอร์พูลที่ซัดไป สาม ประตูในขณะที่นักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดก็เป็นวิลเลียนของอาร์เซนอลที่จ่ายไปแล้ว สอง ลูกด้วยกัน เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลฮะในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายนยังมี สอง คู่นั่นก็คือเวสต์บรอมเปิดบ้านเจอเลสเตอร์แล้วก็สเปอร์เจอกับเอเวอร์ตันฮะแล้วก็ปิดท้ายด้วยคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ สิบห้า กันยายนก็จะมีเชฟยูเจอวูฟแล้วก็ไบรตันพบกับทางเชลซี